Welcome back to Animal Revolt Battle Simulator กันแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะเล่นตัวละคร Lava Elemental นะครับนะดูหน้ามันสีน้ำยิ้มอยู่เลย ซึ่งโกเลมลาวานั้นเสือกมาอยู่ในดินแดนกรีนแลนด์นะครับนะมึงบ้าไปแล้วเนี่ย ผมยังสงสัยไปเลยว่าทำไมโกเลมลาวาซึ่งเป็นไฟ มันเสือกมาอยู่ในดินแดนน้ำแข็งกันได้นะเนี่ยแถมพื้นก็ไม่ละลายด้วยและตัวละครที่มันต้องเจอกันเลยนี่นะครับนะตัวถ่วงความเจริญที่มันมีตาถลนด้วยวัดฟังบ้าไปแล้วแถมมันยังใส่หมวกของวูดดี้ด้วยนะครับผมว่านะไอ้นี่เนี่ยพาเด็กไปสวรรค์แต่นี่คือวลาโกเลมไม่ใช่เด็กเว้ยนี่โอ้โหไอ้นั่นลอยเลยแต่มันไม่เป็นไรนะครับดูกูเลยโอ้โหเลือดเยอะไปสักประมาณสัก 25% ได้แล้วนะครับนะอาจจะถึง 30 ด้วยซ้ำแล้วมันมาแล้วโอ้โหเกือบตายแม่เดี๋ยวนะทำไมตัวถ่วงความเจริญซึ่งเป็นตัวละครที่โคตรไกลทำไมมันถึงตีแรงขนาดนี้อยากรู้ใช่ไหมว่าฉันจะพาไปสวรรค์เฮ้ยเป็นไงโอ้มันกระเด็นใส่กูอีกเอ้ยพอตัวถ่วงความเจริญมันมี decoration แล้วมันเก่งขึ้นว่ะรู้ไหมเพราะอะไรเพราะฉันอัพมาอย่างไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะโอ้โหดีแท้มึงก็ยังถ่วงความเจริญเช้ายันค่ำแล้ววะ แถวนี้ไม่ชอบคนโกงมึงออกไป โอเค ขอปรับตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคเสร็จแล้วสำหรับลาวาโกเลมนะครับนะมันมีเลือดที่ 2,000 กันเลยทีเดียวซึ่งมันก็ถูกเข้ามาในเกมครั้งแรกนะครับนะเมื่อ 27 มีนาคม 2021 นั่นเองนะครับมาหลังจากมังกรโคโมโดและบักตุกเคแล้วก็มาพบกับ decoration อันแรกสุดก็คือขนนกนั่นเองนะครับนะถึงจะได้ชื่อว่าลาวาโกเลมซึ่งเป็นหินนะครับนะแต่มันก็ไม่ใช่สายแท้งแต่อย่างใด Hellhound ก็เช่นกันแล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายในเผ่า Infernal หลายตัวเลยนะครับนะที่ว่าเลือดน้อยกว่าเกมเพราะฉะนั้นเผ่านี้จะเป็นเผ่าที่ full damage มากๆเลยสำหรับคนดูหน้าใหม่ที่ไม่รู้ว่าเกณฑ์เลือดคืออะไรนะเกณฑ์เลือดก็คือเอาราคาไปคูณ 20 นะคือเกณฑ์ของเลือดเนาะถ้ามากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามนั้นเลยนะครับเอาล่ะเรามาทดสอบการโจมตีของลาวาโกเลมกันเลยดีกว่าอุ้ยมันทำอะไรมันกลิ้งนะครับนะหูหลบได้สบายมากนะ damage ก็ไม่เสียด้วยตะกี้เหมือนมีสะเก็ดไฟด้วยนะครับนะซึ่งลาวาโกเลมมันโอ้โหมันต่อยผมนะเดี๋ยวก่อนผมลืมปรับเลือดเดี๋ยวผมไปปรับเลือดแป๊บนึง คราวนี้เลือดก็มาแล้ว 3,000 นะครับนะกำลังดี and this moment face to face นะครับเราโอ้โห face to face จริงๆด้วยไม่กระแทกหน้ากูเลย เฮ้ยดูขาหลังมันดิ เฮ้ยตะกี้ขามันไขว้กันนะครับโกเลมบอกว่าไงมัดตรงไม่ดีโคตรแรงนะครับนะว่าไงโอ้โหมันกลิ้งแล้วมันกลิ้งบ่อยจังวะอ๋อ แม่งต่อยทีกูนี่ลอยเลยไม่มีนิ้วแต่ว่ามันยกกูได้ไงวะสงสัยมือเป็นมือโดราเอมอนละมั้ง <laughs> ดูโดราเอมอนสงสัยเป็นแม่เหล็กนะครับนะสามารถยกได้แล้วมันก็กลิ้งโคตรบ่อยเลยปกติมันไม่ได้กลิ้งบ่อยขนาดนี้นี่มือมึงติดกาวมาไม่ได้แต่กาวน่าจะละลายนะเอาดูมันทำอะไรอุ้ยมันเผาผมนะครับนะเอาสักกูรมควันเลยโอ้ยเลือดเหลือแค่ 1,000 ชิบหายแล้วตะกี้เลือดเหลือ 1,500 อยู่เลยโอ้โหมันตีแรงมากเลยเนี่ยโอ้ยแม่งตีทีกูนี่ลอยทุกครั้งเลยมึงบ้าโอ้โหกูโดนเผาไปแม่งเกรียมเลยเฮ้ยเรียบร้อยนะครับนะโอ้ดูไฟยังเผาอยู่เลยโคตรโหดโอเคเรามาวัด damage แบบจริงๆกันจังกันเลยดีกว่าถ้ากลิ้งของมันนะครับถ้าโดนมันจะหนักโอ้ยเลือดหายไปประมาณ700นะครับต่อยทีนะครับนะประมาณ200ไม่รวมการตกที่สูงนะครับแถมมันยังมี sparkle หรือว่าประกายไฟด้วยนะครับนะซึ่งก็คอยทำ damage อยู่เรื่อยๆนะครับส่วน skill รมควันนะครับนะที่เราโจมตีเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันรมควันหมดแล้วแล้วผมก็เลือดหายไปประมาณ700นะครับและการกระแทกตัวมันก็ทำให้เราเสียเลือดได้แล้วนะครับนะทั้งที่มันไม่ต้องมี sparkle ด้วยซ้ำก็เหมือนเราเดินกระแทกหินนั่นแหละมันเจ็บไหมล่ะ
Okay.
ถ้าสมมติผมเรียนเป็นด้านกระดานแบบเงี้ยโกเลมบอกว่ากลิ้งกลิ้ง ไอ้บัวดำตายห่าหมดเลย <laughs> อันนี้นะครับนะมันจะเก่งเวลาโดนลุมนะถ้ามันโดนลุมก็จะมี sparkle คอยทำ damage รอบๆนะครับนะนี่เห็นไหมไอ้บัวดำเนี่ยไม่ได้โจมตีเลยโดน sparkle ตายห่าหมดโดนลมควันเรียบร้อยนะครับนะร้อนแรงแทงใจดำจริงๆนะฮะ and the last survivor try to attack the lava golem แต่ก็โดนหินกระแทกหน้าตายห่าไปอย่างน่าเสียดายโกเลมนี่ท่าทิ่มดินเลยฮะ ถึงตัวโกเลมจะเป็นหินแต่ก็โดนอาวุธปืนนั้นยิงเข้าได้ง่ายๆและอาวุธทุกชนิดก็สามารถยิงโกเลมได้ถึงมันจะมีหินนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ก่อนนะโอ้ยมันมาไวจังวะ จะถึงหน้ากูแล้วเนี่ยแต่ด้วยความที่ตัวมันเป็นหินมันก็จะเดินช้าเป็นธรรมดาเดี๋ยวเราจะยิงบาซูก้าใส่มันอุ้ยมันแรงอุ้ยระเบิดโอ้ยโอ้โคตรโหดนะครับขนาดตายยังระเบิดเกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพ เรามาดูกันดีกว่าว่าแรงระเบิดของโกเลมมันจะแรงกี่นิวตันนะครับยิงไปเปี้ยวระเบิดบาท327นะครับสำหรับ damage ของโกเลมตอนที่มันระเบิดใกล้ที่สุดนะครับเรียกได้ว่าน่าจะมีประโยชน์ใน team fight พอสมควรเลยและดูชิ้นส่วนร่างกายตอนมันตายสีมันจะเปลี่ยนแล้วเวลามึงมีชีวิตมึงตัวหนักแต่พอเวลามันตายแม่งตัวโคตรเบานะครับ <laughs> งงเหมือนกัน ลองดูโกเลมจิ๋วดูแล้วจะเป็นยังไงเฮ้ยมันโดนไฟเฮ้ยมันเดินโคตรไวเลยนะครับแต่พอเวลากลิ้ง <laughs> โคตรช้าเดินไวแต่กลิ้งช้าว่าจะฟังเอาแล้วตอนนี้มึงเป็นสันนิบาตอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมต้องช่วยมันแล้วนะครับนะนี่ก็คือการเดินไปใกล้ๆมันนะการเดินใกล้ๆมันต้องทำให้มันต่อยแล้วมันก็จะหายจากการเป็นอัมพาตสันนิ ถึงตัวจะเล็กแต่แรงเยอะเท่าเดิมมันก็เท่ากับว่ามันจะต่อยได้ระยะไกลมากๆนะเทียบกับตัวมันนะและตอนนี้มันอย่างห้าวนะครับนะจับผมรมควันขนาดที่ตัวเล็กอยู่นะ <laughs> เนี่ยเลือดหายไป700ไอเดี๋ยวทำไมมันตีผมแรงจังวะโอ้ ผมลืมไปผมปรับ damage เป็นคูณ20นะครับ <laughs> เอาใหม่ไปโอเคไม่ต้องเอาใหม่แล้วนะครับนะลองตัวใหญ่ไปเลยนะครับแต่ผมปรับ damage มันน้อยแล้วนะมาดูว่ามันจะสามารถกลิ้งได้หรือเปล่าอุ้ยมันปล่อย sparkle โคตรใหญ่เลยนะครับนะแล้วก็โอ้โหผมเสียเลือดไปเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยเยอะอยู่นะ sparkle ก็แรงอุ้ยเดี๋ยวนะมึงนั่งเหรอ <laughs> หน้ากูมันก็ไปจ่อกันตรงนั้นเลยนะครับนะซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถกลิ้งได้แต่ว่ามันสามารถปล่อย sparkle ที่มีขนาดใหญ่เดี๋ยวร้อยเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมระเบิดมันมีขนาดเล็กจังวะเอาใหม่ยิงปักโอเคจังหวะนี้ครับแล้วระเบิดมันมีขนาดเล็กจริงด้วยว่ะเหมือนรังสีของระเบิดนะครับจะมีขนาดเท่า normal size นะครับนะแต่ดีผม up size มาไงแล้วถ้าผมปรับขนาดให้มันเล็กอ่ะ <laughs> จะเป็นยังไงมาดูว่ารังสีระเบิดมันจะมีขนาดเท่าขนาดปกติหรือเปล่านะครับนะโอเคหยิบปืนมาปุ๊บแล้วก็อาจจะกลิ้งแล้วยิงปักโอ้ยระเบิดตู้มแล้วรังสีระเบิดเท่าร่างปกตินะครับนะแสดงว่าถึงจะ up size เท่าไหร่แต่ว่ารังสีระเบิดก็ยังเท่าเดิมนะครับถือว่าเป็นข้อดีนะรอเพลงจบแป๊บ โอเคเพลงจบแล้วนะครับนะรอมันกอดูว่ากอเวลามันตีโกเลมเนี่ยตี5ครั้งโกเลมตายใช่ไหมมาดูกันว่ากอนะครับน่าจะสามารถฟาดโกเลมให้เป็นลูกบอลได้หรือเปล่านะครับนะเพราะโกเลมมันก็กลิ้งๆคล้ายๆลูกบอลเดี๋ยวตัวกลมนะครับนะเอามาไงเอ้ยอย่าให้กูได้ฟาดนะมึงนี่แกโดน <laughs> กลายเป็นลูกบอลนะ <laughs> ลอยตายระเบิดขาอากาศเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเลือดให้มันดูนะครับนะเป็น100เราจะได้ตีกันไม่ตายนะครับนะแล้วผมลองปรับให้แบบโกเลมมันจะปิวยังไงวะโอ้โหกอว่าไงวะไอ้ลูกบอล ลูกบอลลาวาเหรอคิดมันแน่เหรอนี่ปัด <laughs> แม่งเด้งไปโอ้ยโดนปัดใส่หมาดิโยนใส่นี้โดนเอากลิ้งเข้ามาแล้วโอ้โหจะชนโกยแล้วเนี่ยนี่แกเป็นลูกบอลที่แปลกมากๆเลยปกติลูกบอลมันต้องเป็นขาวลายดำอันนี้ขาวลายแดงแปลกแล้วหนีทุบหัวไปดิอย่าให้กูโกรธนะเว้ยนี่หลบ ตกแบบเรียบร้อยตายนะครับ และก็ระเบิดตุ้มกันเป็น Lava Crunch นะครับ <laughs> ลองให้มันเจอกับแมงป่องบ้องกัญชาดูแล้วว่ามันจะติดพิษหรือเปล่าแต่ผมว่ามันไม่น่าติดนะเพราะว่ามันเป็นหินไงมันไม่ใช่เนื้อเห็นไหมครับไม่ติดเลยนะโกเลมก็เลือดไม่ได้ลดเท่าที่ควรนะครับที่เห็นเลือดลดก็คือเป็น damage กายภาพของสาย Venom นะครับนะก็จะเบามากๆมาดูว่ามันรองรับกระตุกที่สุดเท่าไหร่นะครับนะอุ้ย <laughs> ทำไมอกก็อยู่งั้นมันดูที่ cursor เมาส์นะครับนะมันจะอยู่ที่ขาหน้าโกเลมอยู่ระหว่างขาหน้าแล้วทำให้มันตรงอกนะครับนะไม่ใช่ขาหลังมันก็เลยยืนไม่ได้เนาะลวงลวงลวงโกเลมไม่ใช่ตัวละครที่รองรับกระตุกที่สูงนะครับนะตัวมันมีหินก็จะหนักโอ้โหระเบิดเลยนะครับโอเคนะครับเอาใหม่อู้มันจะล่วงจะล่วงจะล่วงเอาแอร์แบ็กหินไป <laughs> แอร์แบ็กหินนะครับนะช่วยชีวิตคุณได้ แต่ก็ถือว่าตกที่สูงขนาดนี้เนี่ยยังไม่ตายก็ถือว่ามันรองรับกระตุกที่สูงระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวข้างล่างคือตัวล่มนะครับนะหรือว่าตัวล่อนั่นเองซึ่งมันอยู่ทีมเดียวกับโกเลมนะครับก็คือตอนนี้เราไม่สามารถเล่นได้เพราะว่ามันมีแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับมันต้องมี2ทีมขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่สามารถสตาร์ทได้เนาะ ซึ่งถ้าผมปุ่มอย่างนี้แต่โกเลมระเบิดตู้มอะไรพวกนี้ตายห่าหมดเลยนะครับนะมันทำ damage ใส่พวกเดียวกันเองด้วยนะแล้วผมไม่สามารถลบศพได้นะ <laughs> ต้อง reset ใหม่หมดเลย อ่ะตอนนี้ Lava Golem มันอยู่ทีมเดียวกับผมนะจะเห็นว่ามันไม่ได้โจมตีผมเนาะแล้วคุณลองกดคลิกด้านขวาบนนะครับนะก็คือ How to kill Lava Golem โดยไม่โจมตีพวกมันนะครับคือถ้าเราโดนสะเก็ดไฟหรือ sparkle ของ Lava Golem เนี่ยแล้วก็จะเสียเลือดด้วยนะแม้จะเป็นทีมเดียวกันก็ตามนะเพราะว่ามันคือไฟนั่นเองเนี่ยตอนนี้ผมเสียเลือดแล้วนะครับนะเวลา Lava Golem เอ้ยเดี๋ยวเอ้า ตกกิ้งตกตายฮะ <laughs> จะเห็นได้ว่าเรื่องของ FPS ทั้ง2ตัวเท่ากันนะครับนะก็คือเหลือแค่50 นั่นเองนะครับเพราะ sparkle ของ Lava Golem สามารถโดนพวกเดียวกันเองได้แล้วก็สามารถโดนฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับก็เลยเป็นอย่างนี้หรือไม่ถ้าผมเอาบัวดำนะครับมาเรียงต่อกันอย่างนี้แล้ว Lava Golem กลิ้งนะครับนะก็จะเกิด sparkle ไรบุญ <laughs> ก็จะโดนเหยียบตายแล้วเราเลยมันก็ตกแล้วเอ้า ตอนนี้ผมไปที่ตั้งค่าแล้วก็ปิดการเรืองแสงแล้วนะครับซึ่งจะทำให้ glowing eye นะครับนะไม่สามารถเรืองแสงออกมาได้ก็เป็นแค่ก้อนสีขาวเท่านั้นนะครับมาดูว่าเวลา Lava Golem มันตายเนี่ยมันจะเป็นยังไงเมื่อมันมี bloom นะครับก็เหมือนเงาเผาขนนั่นแหละโอเคลองให้มันเจอกับนี่นะครับนะเอาโลกกองโจร4ตัวไปเลยซึ่งแน่นอนว่าโกเลมไม่สามารถสู้ไหวได้อยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่า sparkle ของโกเลมนะจะไม่มีลำแสงสีแดงแล้วมันเป็นแค่เม็ดสีขาวเท่านั้นนะครับแต่เอฟเฟกต์ไฟยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับนะเพราะว่าไฟไม่ได้เป็นการเรืองแสงแค่เป็นแสงสีที่มันสว่างจัดคล้ายๆกับเรืองแสงเฉยๆนะครับนะซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า Lava Golem สามารถโจมตีแล้วก็ฆ่าอโลไปได้1ตัวแล้วนะครับนะสำหรับกองโจรแก๊งมาเฟียของเราตายไป1แล้วนะครับเหลืออีก3บอกเลยว่าเลือดแค่นี้มึงไม่ไหวแน่ๆผมจะบอกให้ว่าเผ่าไดโนเสาร์กินเนื้อเนี่ยมีเดอะแบกนะครับก็แค่สไปโนซอรัสก็ทีเล็กส่วนตัวที่เหลือก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์เลยนะครับนะและตอนนี้โอเคแล้วโกเลมตายเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อมันไม่เรืองแสงเฮ้ยไฟติดอยู่เว้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตรงนี้มันชิ้นส่วนมือไม่ใช่เหรอตรงที่มันรมควันนะครับเฮ้ยแสดงว่าถึงร่างกายจะหายไปแต่พลังยังอยู่นะครับเอ้ยตะกี้ไอ้ควันตัวนี้มันหายไปไหนวะนะนี่นะครับดูควันในตรงนี้ดีนะมันหายไป <laughs> งงเหมือนกันสำหรับตัวละครสไปเดอร์แมนนะเมื่อมันอยู่ใกล้ศัตรูมันจะไม่ยิงใหญ่นะครับนะมันก็จะฟาดแบบปกติเลยนะครับแต่ถ้ามันอยู่ไกลสักระยะหนึ่งเนี่ยประมาณมากกว่า5 เมตรนะครับนะมันก็จะยิงใหญ่แบบนี้เลยซึ่งถ้าหากมันจับสไปเดอร์แมนได้เมื่อไหร่นะฮะสไปเดอร์แมนจะไม่สามารถโจมตีฝั่งตรงข้ามเราได้มันเป็นการล็อกศัตรูนะครับนะแบบนี้เลยโหดอยู่เนี่ยโอ้ยตายเฮ้ยสไปเดอร์แมนมึงถึกยังว่าโอ้เรียบร้อยนะโดนหมัดซ้ายไปตายห่าเลย
Oh no!
คุณคิดว่า roam 4ตัวสามารถเอา lava golem ลงได้หรือเปล่านะครับผมจะบอกว่า lava golem มีเสรีระที่พิเศษอย่างนึงก็คือมันมีความกว้างมากกว่าความยาวและความสูงนะครับเพราะความยาวของ lava golem ก็คือจากขาหน้าไปขาหลังนะครับและส่วนความสูงก็คือความยาวของขาหน้านะครับแต่ความกว้างก็คือความยาวของขาทั้งสองข้างนะครับซึ่งมันกว้างมากพอที่จะทำให้ roam ในแนวหน้ากระดานสามารถโจมตี lava golem ได้แบบปาหอกโดนแบบ 100% เลยนะครับนี่ เด็ปาหอกโดนแบบ 100% เลยนะครับ 100% เลยนะครับ
100% เลยนะครับ
ขอใหม่อีกทีคราวนี้ไม่พลาดนี่เห็นไหมนะตายห่าเลย <laughs> ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ปาหอกโดนแกนกลางเลยแต่ว่าตัวมันระเบิดเฉย เอาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับนะซึ่งจะเห็นว่าเอา Infernal มีแค่ 5 ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งนี่คือเวอร์ชัน 0.871 นะครับนะก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ lava golem ได้เข้ามาเลย ซึ่งถ้าสมมติผมเอา lava golem มาเยอะๆเนี่ยแล้วก็ส่ง commander ไปนะครับนะโดยปรับ damage และเลือดไปคูณ100นะครับสมัยนั้นนะครับนะมันยังมี bug อยู่นั่นก็คืออะไรไหมโอเคลองดู ตอนนี้ก็คือ lava golem ก็ตายแบบปกติเพราะว่าผมปรับ damage commander ให้มันแรงนะครับนะซึ่งตอนนี้ lava golem ก็ระเบิดใส่ตัวเองตายหมดแล้วนะครับนะเพราะว่าเพื่อมันเร็วนั่นเองนะครับแล้วยูโรก็ยังเป็นแบบเวอร์ชันเก่าอยู่เลยนะครับและทุกคนลองสังเกตเนี่ยเห็นไหมชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนของ lava golem มันหายไปเว้ยอันนี้คือ bug นะครับนะที่ GM เขาแก้แล้วเนาะใน Quick Patch lava golem ด้านบนนั่นเองนะครับแล้วก็มีการแก้เกี่ยวกับ lava golem อีกมากมายเช่นการใส่อาวุธให้ lava golem นะครับที่เวลาใส่แล้วนะครับนะมันจะไม่ติดกับตัวมันจะเหมือน lava golem เป็นลูกทรงกลมๆนะครับเป็นอย่างนี้เลยส่วนเรื่องถามว่าผมเอาพวกตัวละครอยู่เก่าๆมาจากไหนก็มาจากเวอร์ชันเก่านี่แหละครับซึ่งผมสามารถหยิบตัวละคร Player Prefer มาวางได้นะแต่ว่าผมไปหยิบตัวละครจากเวอร์ชันใหม่มานะครับผมไม่สามารถวางได้นะเช่นกระปะอย่างเงี้ยไอ้ Ghost Rider เนี่ยผมจะไม่สามารถวางได้นะครับนะเห็นไหมแล้วพอผมว่าหยิบเวอร์ชันเก่าของตัวเองเนี่ยผมก็ไม่สามารถวางได้แล้วนะก็แสดงว่าถ้าอยากเล่นเวอร์ชันเก่านะคุณไม่สามารถเล่นด้วย Player Prefer ได้นะครับ
Okay.
และเนื่องจากมันเป็นเวอร์ชันเก่าไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Steam ได้นั่นเองนะครับนี่ส่วนที่เขาแก้ bug แก้สุดท้ายก็คือ bug lag จนภาพกระตุกแล้วก็หันไปหันมานั่นเองนะครับเช่นอย่างนี้นี่ผมเอา Skeleton Warrior มาเยอะๆเลยนะเวลาผมกดเล่มเครื่องผมก็น่าจะ lag พอสมควรเลยนะครับไม่พอสมควรเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย ซึ่งถามว่าถ้าผมเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะ lag ยังไงนะครับโอเคลองกดเล่นดู Play Start the Battle นี่นะครับนะโอเคเริ่ม lag แล้วโอ้โหโอ้โหกด pause กด pause ถ้ากด pause นะครับนะมันก็จะหยุดทุกอย่างนะเป็นแบบนี้เลยแล้วผมเปิดให้มาเล่นต่อแล้วผมขยับเมาส์ก็คือหันหน้านะครับนะเนี่ยผมก็จะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเริ่มตอนนี้เขาก็แก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ถ้าผมปล่อยไว้อย่างนี้แล้วผมไม่ขยับเมาส์ก็คือผมไม่เลื่อนหน้าเนี่ยแบบมันก็จะไม่กลิ้งนะครับนะถ้าผมเดินแบบใช้แค่คีย์บอร์ดนะไม่ได้ใช้เมาส์อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้โอ้โหแล้วผมใช้เมาส์ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าผมเป็นแบบนี้ต่อไปนานๆแล้วค่อยมากด pause เนี่ยมันก็จะเป็นโอ้โหแบบนี้เลยนะครับนะ <laughs> ต้องไปภาพเป็นอย่างนั้นมั้ยนะโอเคนะครับพอก่อนสำหรับการเล่น lava golem ในวันนี้นะครับนะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร See you next live.